สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสสิ้นเดือนเนาะ ที่30นะคะ ใครมีเงินเดือนก็ดีใจนะ ชัยโยกัน คนไม่มีเงินเดือนแต่จ่ายอย่างเดียว เวลาสิ้นเดือนก็เศร้าหน่อยนะ ก็แปลกนะคะ แปลกตรงที่ว่าสิ้นเดือนเหมือนกัน แต่มันต่างคนกัน คือมันต่างบุคคลนะ ถ้าต่างบุคคลก็คือนะ คนหนึ่งก็ดีใจ อีกคนหนึ่งก็เศร้าใจใช่ไหมคะ เพราะว่าสิ้นเดือนต้องจ่ายหนี้สินใช่ไหมคะ แต่บางคนก็ได้เงินเดือนนะ ต้องไปกด ATM กดเงินออกมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สำหรับคุณสุนะคะ ไม่เคยมีเงินเดือนเลยนะคะ ไม่มีเงินเดือนเลย สมัยสามีเป็นตำรวจก็ไม่เคยเห็นแม้แต่สลิป แม้แต่เงินเดือนนะ กระเป๋าก็ไม่เคยดูเลยว่ากระเป๋าเขาแบบไหนนะคะ คือไม่เคยค้นกระเป๋าเลย แล้วก็ไม่เคยดูเลย ไม่รู้ว่าคุณตำแหน่งอะไรและคุณ เงินเดือนเท่าไหร่ ไม่เคยถามเลยค่ะ โอ้ย คุณสุเลยไม่ค่อยมีความรู้สึกเรื่องเกี่ยวกับเงินเดือนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ คือเราไม่ได้มนุษย์เงินเดือน แต่สมัยคุณสุเป็นสาวก็ยังทำงานกับฝรั่งอยู่นะคะ ก็ยังได้เงินเดือนอยู่นะคะ แต่สมัยแต่ก่อนก็ มูลค่าเงินมีค่าใช่ไหมคะ คุณสุก็สตาร์ท 4,600 นะ ถ้าเทียบปัจจุบันน่าจะประมาณสัก 20,000 4,600 นะคะ 4,600 สมัย ย้อนไปกับ 40 ปีเลยค่ะ เกือบ 40 ปีเนาะ 40 ปี โอ้ นานจริงนะ ก็ได้รับไม่นานนะคะ เงินเดือนรับไม่นานก็แต่งงานซะ หลังจากนั้นก็ค่ะ ก็ยึดเงินสามี สามีหมายว่าสามีคุณสุที่เป็นผู้รับเหมานะคะ ก็ไม่ค่อย คือเขาก็ให้เป็นเงินเดือน แต่เวลาอยากได้อะไรเขาให้นั่นเองนะคะ ดูเหมือนจะดีนะ แต่ไม่ค่อยดีนะ โอเค เรามาคุยกันแบบคนชอบถักแบบคุณสุนะคะ ถามว่าดูเหมือนคุณสุจะเหนื่อยๆเพลียๆใช่ไหมคะ น่าจะใช่ค่ะ อดนอนวันเดียวนะคะ วันนั้นคุณสุนอนเที่ยงคืน ผู้สูงวัยนี่นอนดึกไม่ได้เลยนะ คุณสุนอนเที่ยงคืน 5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนนะคะ 2 วันที่แล้วนะคะ ปรากฏว่าอดนอนเท่าทุกวันนี้ <laughs> นอนดึกคืนเดียวนะคะ นอนดึกคืนเดียวแต่ทำให้เราเพลียอยู่ 2-3 วันนะคะ ฉะนั้นก็แต่คุณสุก็มาชดเชยเมื่อวานคุณสุก็นอน 2 ทุ่มฝ่า 3 ทุ่มก็ตื่น 6 โมงเลยนะคะ ก็แทบจะว่ารวดเดียวเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่อิ่มเหมือนกับว่า เรานอนดึกคืนเดียวมันเหมือนกับ ยังไงล่ะ เพลียไป 2-3 วันเหมือนเขาว่านะผู้สูงวัยเนี่ยนะคะเขาว่าอย่าไปคิดทำอะไรเลย <laughs> โอเคนะคะวันนี้คุณสุแต่งชุดก็สีไมโลนะคะสีน้ำตาลอ่อนๆใช่ไหมคะแล้วก็ผ้าถุงคุณสุ เป็นสีกะปินะคะเป็นกะปิกะปิส้มกะปินุดๆนิดๆนะคะตัวนี้นะคะ ก็คุณสุชอบมันนิ่มดี <laughs> นิ่มดีนะคะใส่สบายสบาย ก็สวยดีก็ดูเรียบร้อยตามสไตล์เราใช่ไหมตามสไตล์เราก็ดูเรียบร้อยนะคะเมื่อวันก่อนคุณสุก็ไม่ได้อัดวิดีโอเมื่อวานใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะว่า เร่งเสื้อให้ลูกค้าที่บอกว่า6ตัวนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มารับตอนถ้าคุณสุไปรับหลานยังไงคะนะคะ แล้วก็พอเขารับไปนะคะจ่ายตังมา 2,000 กว่าบาทจ่ายตังเสร็จ ทำไงคะสั่งต่ออีก <laughs> สั่งต่อ2ตัวขอเย็นนี้โอ้โหอะไรจะขนาดนี้แต่ก็ถักไปแล้วนะตัวหนึ่งนะก็เหลือตัวเดียวก็ คุณสุถักนะคะ คุณสุถักอันนี้ตัวนี้เป็นของคุณบุญธรรมนะคะตัวนี้อก40นะคะกับตัวนี้นะคะเป็นของคุณบุญธรรมนะคะอก40นะคะส่วนตัวนี้ก็เป็นของลูกค้าที่บอกว่าจะรับวันนี้ที่สั่งเมื่อวานที่มาเอาแล้วสั่งต่อ <laughs> ทั้งหมดนะคะเอาไปแล้ว6ใช่ไหมคะเอาไปแล้ว6แล้วก็6กับตัวนี้นะคะ6กับตัวนี้ เข้าไป5นะส่วนตัวนี้เขายังไม่เอาไปเพราะว่าเขาบอกว่ามันคนละทางแล้วเขาก็รีบไหนจะรับหลานไหนอะไรเขาเลยว่ามันคนละทางเดี๋ยวรอพรุ่งนี้คือวันนี้เขาจะเอาไปส่งให้ <laughs> นะคะก็มาสั่ง44กับ46อีกอย่างละตัวคุณสุก็เลยถักแต่คุณสุถัก44เสร็จแล้วนะคะก็เหลือรีดนิดหน่อยคุณสุก็รีดแค่ตรงที่คุณสุต่อตรงแขนตรงคอนะคะก็เหลือ46นะคะก็จะถักให้เขาให้เสร็จนะคะเพราะว่าเดี๋ยว ตอนเขาไปรับหลานเขาก็มารับตอนเย็นๆนะคะ แต่คุณสุก็จะทำตัวหนึ่งคุณสุทำประมาณ2ชั่วโมงนะคะ2ชั่วโมงต่อตัวนะคะคุณสุก็จะต่อด้วยของคุณทัศนีที่ทัศนีนะคะคือ ฟ้ากับแดงนะคะอกเดี๋ยวนะดูว่าอกเท่าไหร่นะคะ อก42นะคะวันนี้ก็เสร็จแน่นอนนะคะก็คือเสร็จสีขาวตัวแล้วก็แต่คุณสุก็เสร็จไป2ตัวแล้วล่ะ <laughs> สองตัวแล้วนะคุณสุจะให้ดูว่า สีไมโลเนี่ยนะคะสีโอนตินเนี่ยนะคะใส่ได้ดูเรียบร้อยนะคะคุณสุชอบ คุณสุลองวิ่งสีฝ้าย สีไหมสีฝ้ายสีอ่อนนะคะ สังเกตไหมคะว่าคุณสุใส่สี อันนี้สีอ่อนนะสีอ่อนก็เสื้อนิดหนึ่งนะคะสีอ่อนก็เสื้อนิดหนึ่งนะคะ ดู นางก็ดูหวานๆดูเรียบร้อยนะคะ พอมาสีเข้มฝ่านิดหนึ่งนะคะเข้มฝ่าก็ดูแบบเข้มข้นขึ้นมาใช่ไหมคะคุณสุนิสัยก็คือสีที่เข้มฝ่านะคะสีที่เข้มฝ่านะคะ ก็ดูเข้มข้นขึ้นมา <laughs> ทันทีไม่ว่าขอนะตอนนี้ก็ดูซอฟลงมาทั้งที่เป็นสีเดียวกันเห็นไหมคะตอนนี้คุณสุเปลี่ยนชุดให้หุ่นก็คือสีส้มนะคะสีส้มอิฐนะคะตัวนี้นะคะเปลี่ยนให้หุ่นเขาคุณสุเหลือน้อยแล้วนะคะเหลือแค่ตัวสองตัวตอนนี้ก็ถ้าใครจะเอานางไปเก็บไว้เพื่อลูบๆคำๆ <laughs> ลูบๆคำแล้วมีความสุขกับงานปักทั้งผืนเลยนะคะปักทั้งผืนเลยนะคะ ถ้าใครต้องการเก็บไว้นะคะ จะอัดผ้ากาวไม่อัดผ้ากาวก็ได้เพราะเขาทอแน่นอยู่แล้วใส่ได้เลยก็ได้นะคะแต่ถ้าอัดผ้ากาวคุณสุแนะนำให้อัดผ้ากาวบางๆหน่อยนะคะเพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเขาก็ปักแล้วใช่ไหมแต่ถามว่าหนักไหมก็ไม่หนักนะคุณสุใส่ดูแล้วก็ไม่หนักนะคะโอเค <laughs> ใครอยากรับสีอิฐที่ไปงานแต่งอาจจะทำให้เราขาวนะคะพวกสีอิฐสีส้มเวลาใส่เข้าไปขาวทันทีนะคะผิวคล้ำก็ขาวนะ ถ้าใครอยากผิวขาวโดดเด่นก็เอาสีอิฐสีส้มไปใส่นะคะไปวันงานรอ ซื้อไปเก็บไว้เวลาออกพรรษานะคะเดี๋ยวเดือนหน้าเข้าพรรษาแล้วนะ3 เดือนแป๊บเดียวออกพรรษาปุ๊บใส่ตัวนี้ได้เลยนะคะ ไปซื้อไปเก็บไว้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าให้รางวัลชีวิตกับตัวเองนะคะให้สิ่งที่ตัวเองชอบนะคะเขาบอกว่า คนอื่นไม่ให้ก็ช่างเขานะคะคนอื่นจะทำให้เราทุกข์แค่ไหนก็ช่างเขานะคะแต่หน้าที่ของเราก็คือทำให้เรามีความสุขนะคะทำไงที่จะให้เรามีความสุขก็คือให้รางวัลกับตัวเองนะคะใครไม่ให้ก็ให้รางวัลตัวเองนะลุกขึ้นมาให้รางวัลตัวเองนะคะ <laughs> คือหน้าที่ของเราก็คือทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะหน้าที่อื่นไม่มีนะคะเขาบอกว่า ใครจะทำร้ายเราไงแต่ตัวเราจะไปทำร้ายตัวเองนะคะไม่ว่าความคิดไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะอย่าทำร้ายตัวเองนะคะ ให้คิดในแง่บวกนะคะ <laughs> เมื่อวานนี้ก็มีเพื่อนญาติธรรมโทรมานะคะโทรมาว่าคุณสุพอดีคุณสุทานข้าวได้3คำหรือว่าขอเวลาแป๊บหนึ่งขอทานข้าว5คำเดี๋ยวกลับไปคุย <laughs> ถ้า3คำหยุดมันดูกระไหลเยอะแต่ถ้าเราหยุดคุยแล้วเราจะทานอีกมันก็ไม่เป็นอรรถรสแล้วนะก็ไม่อร่อยแล้วอะไรเงี้ยคุณสุก็เลยบอกว่าขอเวลาแล้วคุณสุก็โทรกลับเขานะคะตามสัญญาเนาะก็คุยไปเขาบอกว่าเขาดูคุณสุมานานชอบคุณสุมาก ฟังคุณสุแล้วมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณสุก็ขอบคุณขอบใจขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามคุณสุติดตามโคเคคุณสุติดตามเพจคุณสุนะคะ ที่ ที่ ดูเหมือนคุณสุจะมาขายของแต่บางทีคุณสุก็เหมือนมาคุยนะมาเป็นเพื่อนเขาบอกว่า เป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นเพื่อนกันคุณสุไม่เชิงกับว่าขายแต่ถ้าได้ขายก็เป็นผลพลอยได้ใช่ไหมฮะเป็นกุศลของเรานะคะเขาก็พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเขามีทุกข์เขาบอกว่าคุณสุเหมือนมีความสุขเหมือนเสพแต่ความสุขนะคะคุณสุก็เลยเล่าฟังว่าคุณสุก็มีทุกข์ค่ะทุกข์ใหญ่หลวงคือทุกข์ใหญ่หลวงก็คือคุณสุก็ผ่านมานะคะเดี๋ยวคุณสุขอเป็นคลิปที่2นะคะ